นะครับ วันนี้เรามาฟังนิทานเรื่อง จระเข้ จ๊ะเอ๋ นะครับ เป็นนิทานสระเอ ในนิทานเรื่องนี้นะครับ ก็จะมีคำที่ผสมสระเอหลายคำเลย ให้นักเรียนจำไว้นะครับว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวครูบีจะให้นักเรียนเนี่ย นำไปเขียนลงในสมุดให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็วาดรูปจากนิทานด้วย นะ จระเข้จ๊ะเอ๋ จระเข้จ๊ะเอ๋ ในหนองน้ำ นี้มีจระเข้ ขี้เหงา ว้าเหว่ เตร่มาเตร่ไป ทำยืนโก้เก๋ เฉไฉเฉไฉ แต่ไม่มีใคร สนใจมองมา อยากเล่นจ๊ะเอ๋ จระเข้มองหา ยิ้มเพร่เหล่ตา เหล่หาเพื่อนเล่น อยากเล่นจ๊ะเอ๋ เอาเขียนนี้อ่านไปแล้วขอโทษ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ จระเข้ยืนเด่นจระเข้มาแล้ว ยืนเด่นอยู่เลย ลูกหมูตื่นเต้นเผ่นหนีหน้าเบ้ ลูกหมูเมื่อเจอจระเข้ หน้ามันเป็นยังไงครับหน้าเบ้เป็นยังไง หน้าของลูกหมูเป็นยังไงเมื่อเจอจระเข้ ใบบุญทำหน้าแบบว่าเหมือนลูกหมูเลยเมื่อกี้น่าตกใจใช่ไหม จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จระเข้ยืนเท่ ลิงหน้าเหยเก เซตกต้นไม้ เจ้าลิงเมื่อเจอจระเข้เป็นยังไงบ้าง ยิ้มไหม ยิ้มไหม
ยิ้มค่ะ
ยิ้มเหรอ ลิงเนี่ยพอเจอจระเข้ก็ตกใจเหมือนกัน นะครับ ตกใจขนาดเซตกต้นไม้เลย ดูต่อ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จระเข้ยิ้มให้ โอ้โหขนาดจระเข้ยิ้มให้เนี่ยดูสัตว์สิ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย
หนี
โอ้วิ่งหนีเลย โอ้ กระต่ายหนีไป ตกใจจระเข้ ลองนับสิมีกระต่ายทั้งหมดกี่ตัวใครตอบถูกและก็เร็วที่สุด ครูบิดอยากเห็นเร็ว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  นี่ถ้าอยู่ที่โรงเรียนน่าจะมีรางวัลให้เลยเนี่ย อ้าว เดี๋ยวใครตอบใครได้แล้วตอบนะครับเปิดไมค์เลยนะครับ
12ค่ะ
12ดูซิถูกหรือเปล่า
เดี๋ยวดูก่อน 1 2 3 4
ไหนใครว่ายังไม่ถูกก็ตอบได้นะครับ
ครับ
เท่าไหร่นะครับ
6 7 17ค่ะครู
17เหรอครับ
ค่ะ
ไหนใครมีคำตอบอื่นไหมครับ
20ครับ
เฮ้ย มีคนตอบแล้วน่าจะถูกแน่เลยคนนี้ เมื่อกี้ใครตอบ20
18ค่ะครู
มีคนตอบ18ด้วยโอเค ลองดูนะครับว่า20ใช่หรือเปล่า นับพร้อมกัน
1 2 3 4 5 6 8 9 10 นับไม่ทัน
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
อย่าทัก
กาคุณเขียนไม่ได้แล้ว สีขาวเริ่มนับจากสีขาวด้านล่างเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ตกลงกี่ตัวครับ
บอก
20ค่ะ
นับใหม่1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
6 10
11
11
12 13 14 15 16 17 18 19 20ตกลงกี่ตัว
20
20ตัว ผมเมื่อกี้มีคนตอบถูกคนแรกชื่ออะไรนะครับเมื่อกี้เสื้อสีแดง
บอกกูเลยว่าชื่ออะไร
เด็กชายพุทธพัฒน์จงจิตชื่อเล่นชื่อน้องก้าวครับ
น้องกล้าว
น้องก้าว
น้องกล้าวใช่ไหม
เก้าประการหน่อยครูเก้าครับ
อ๋อ
น้องก้าว
น้องเจ้าน้องเจ้าโอเค ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ โอ้โหเยี่ยมมาก ส่วนคนอื่นที่ใกล้เคียงก็ เยี่ยมมากนะครับแต่อาจจะยังไม่ถูกยังดูไม่ชัดเจนนะครับโอเค ต่อไป เจ้าจระเข้ โตเตโตเต หน้าเศร้าเหยเก โยเยเสียใจ เจ้าจระเข้ เสียใจมาก ทำไมไม่มีใครเล่นกับเรานะ กระต่ายลิงหมูแอบอยู่ใกล้ๆจระเข้ยิ้มให้บอกไม่เกเร จระเข้บอกว่ามาเล่นกับเราสิเราจะไม่เกเรนะ เอเอ ขอโทษอย่าโกรธจระเข้ชวนเล่นฮาเฮจระเข้ไล่จับ อ้าวโอเคนิทานเรื่องนี้ก็จบลงไปแล้วครูบิดถามหน่อยว่ามีสัตว์ชนิดอะไรบ้าง บอกมาสิ
มีจระเข้มีกระต่าย มีหมู
โอเคโหคนเดียวตอบทุกคำถามเลยตอบทุกสัตว์เลยโอเคเยี่ยมมากจระเข้หมูกระต่ายแล้วอะไรอีกครับมีอย่างหนึ่งอีกคนนึงขอคนอื่นบ้าง
ลิง
มีลิงด้วยนะครับที่เขากล่าวถึงเนาะแต่ก็มีสัตว์ในภาพก็มีนกด้วยใช่ไหมมีผึ้งด้วยโอเค
ค่ะ มีนกฮูกด้วย
ใช่เรามาดูคำศัพท์กันดีกว่า ว่าคำที่ประสมสระเอเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างเนาะ คำแรกนะครับคำว่า จระเข้ คำนี้อ่านว่า
จระเข้
จระ จอจานกับรอเรือแล้วก็สระอะจระเข้ขอเอเขไม่โทเคนะครับ เขียนแบบนี้นะ แล้วก็จออาจะไม่ตรี จะอเอเอไม่จัตวาเอ
จ๊ะ
จะเอ
เอ๋
นะครับ
จ๊ะจระเข้จ๊ะเอ๋
เยี่ยมครับต่อไป ดูคำนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่สระเอนะ อันนี้เป็นสระเอา สระเอหอวอเอหวีไม่เอกวี พยัญชนะต้นมันสองตัวนะครับคำนี้หอวอเอหวีไม่เอกวี ต่อไป ตอรอเอเตรไม่เอกเตรเตรก็คือ เที่ยวเตร นะครับ ต่อไป กอเอเกไม่ตวา เก๋
เอ๋
ต่อไปเฉไฉ
เดี๋ยวดิ
เฉไฉชอเอเฉชอไอไฉเฉไฉนะครับ ต่อไปมาดูคำนี้ หอลอเอเพลไม่เอก เพล ยิ้มเพล แล้วก็หอลอเอเหลไม่เอกเล เลตาก็คือดูด้วยหางตานะครับ
เดี๋ยวที่มานั่งใช้แล้ว
ใช่ ต่อไป คำซ้ำและ เบ้บอเอเบไม่โทเบ้หน้าเบ้ก็คือทำหน้าแบบ เศร้าๆนะครับ แบบรู้สึกไม่โอเคนะครับ หน้าเหยเกหอเอยอเหยกอเอเกเหยเกก็คือหน้าซีดตกใจนะครับ แล้วก็ซีซอเอซีซีตกต้นไม้ ต่อไป คำว่า ตอโอโตไม่จัตวาโตตอเอเตไม่จัตวาเตโตเตโตเตเนี่ยคืออาการของการ ที่
อย่าเล่นกลอง
เศร้านะครับ แล้วก็เหยเกโอเคคำนี้พูดแล้วโยเย โยเยก็เหมือนเด็กงงแงครับโยเย เกเรคำนี้รู้จักอยู่แล้วกอเอเกรอเอเร นะ ต่อไปฮาเฮฮอเอเฮฮออาฮาก่อนฮออาฮาฮอเอเฮฮาเฮนะครับ จบลงไปแล้วให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปลงในสมุดเลยแล้วก็เขียนคำที่ประสมสระเอไว้ ใต้ภาพที่นักเรียนวาดนะครับเริ่มได้เลยครับ
เดี๋ยวส่งแก้วได้ฟูมาแก้ว
เริ่มได้เลย